สวัสดีทุกท่านด้วยนี่คือรายการ เกมเมอร์ทีวีวันนี้ผมจะมา cast เกมที่มีชื่อว่า UNDERTALE ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาพากย์กันก่อนดีกว่านะ กาลครั้งหนึ่งนะมาแล้วได้มีอยู่สองเผ่าพันธุ์ที่ได้ปกครองอยู่โลกใบนี้ก็คือ มนุษย์และ monster หรือปีศาจนั่นเอง วันหนึ่งได้เกิดการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ มาก วันนี้ได้เกิดการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ระดับโลกหรือระดับนานาชาตินะทุย ก็ระดับเผ่าพันธุ์นะนะ ได้มนุษย์ได้เป็นฝ่ายชนะจึงกักขังเหล่าปีศาจไว้ในใต้ดินโดยการสร้าง barrier เพื่อไม่ให้ปีศาจมันเพื่อไม่ให้ปีศาจออก ออกจาก barrier ได้เขาจึงสร้าง barrier ไว้ก็สร้าง barrier นี่แหละ นะ monster ก็อยู่อย่างเหงาเหงาแงดจุด แน่แน่แน่ณภูเขาแห่งหนึ่งไม่รู้เหมือนกันพศคศก็สองพันศูนย์ สองศูนย์หนึ่ง เอ็ก ซึ่งเป็นที่ข่าวลือกันว่าถ้าเกิดใครไปแล้วจะไม่สามารถจะไม่สามารถออกจาก ออกจากเขาได้ได้อีกตลอดกาล ลองของแน่เลย โอ้มีคนลองของครับ นะครับ เดี๋ยวปรับเป็นจอใหญ่นะเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดแล้วไปจอใหญ่เลย ครับ ก็ผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมเล่นคือคลิปแรกมันเฟลครับ ก็เลยจะเล่นต่อจากคลิปแรกเลยแหละนะแต่ตั้งชื่อว่า part แรกนะ โอเค เออตุบโอเคต้องมีเสียงด้วยนะ ตรุบ จากนั้นก็เล่นขึ้นใช่ไหมเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น ไม่ผมไม่มีเสียง What อีกละ UNDERTALE ใจ อันแสนกว้างใหญ่สวัสดีทุกท่านด้วยเกียร์เกมเมอร์ทีวีจะมาแค่แค่เกมอัน UNDERTALE นะครับก็โอเค นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า UNDERTALE เป็นเกมแนว อาร์ พี จี ซึ่งคอนเซ็ปต์โคตรน่าสนใจนะครับ โอเคครับ เห็นแล้วเห็นไม่ใช่ เห็นใช่ป่ะครับว่าผมไปถึงเดอร์ดีเอ็นแล้วผมจะ reset ใหม่แน่ ไม่ โอเค เกิดใหม่เลย เกียร์ แป๊บ โอเคครับ How ดี frame rate ตกแบบ แง่ รู้สึก frame rate มันจะตกนะ ขออภัยแล้วกันนะครับ ก็ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องถามนะครับ คือผมเล่นแบบ คือผมอ่านไม่ออกด้วยนะ เลยจะไปบางจะไปบางตัวนะ ซึ่ง ซึ่งก็ แป๊บหนึ่ง ถ้าแบบนี้แล้วก็นะ save โอเคนะครับ เล่นไป เล่นไปแป๊บเดียวเองนะ โอเคนะ ไปกันดีกว่าเนาะ ก็เห็นว่ามันจะแหลกๆหน่อยก็ขออภัยนะครับ โอเค ไปกันดีกว่า เล่น <laughs> แบบนี้ต้องเล่นนะฮะน่ามันไส้เหี้ยเลยนะฮะ frame rate ตกอ่ะ คือคือผมไม่ได้เปิดจอใหญ่เพราะว่า คลิป fail ไปสามรอบแบบโคตร โคตรจะร้องไห้ ผมเสีย ผมเสียเวลาไปตั้งชั่วโมงหนึ่งเนี่ยโห มานั่งมานั่งกดแบบนี้ก็ได้วะ อ่ะ นี่แล้วกัน โอ้ no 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 โอเค ได้ได้ได้ อะไรอ่ะโอ้นี่ไง โอเคไปกลับไปไปกลับไป นะครับ เราดูดีกว่านะ วิธีสู้นะ นะ โอเคนะครับ แค่นี้ อ่านี่ครับไป แม่แพ้ไปนะฮะ อ่าเจอเจอตัวอะไรด้วย เอ๊ะ ดูหน้าทอเรียวเดียวอ๋อลืมบอกมาแม่แพ้คือชื่อทอเรียวเนี่ย ยูวิ่งซูเด็กพีแอนศูนย์โกนะฮะ นะโอเค แป๊บหนึ่งโอเคนะ ไปต่อเลยนะ frame rate ตกอีกแล้วนะ โอเคครับ ถึงจุดนี้เราต้อง เราจะต้อง เออ ต้องกดคุย นะครับ นะ นะครับ อ่ารอโคตรนานโอเค ไปกันนะครับผมจะเล่นแบบไหนเดี๋ยวคุณก็รู้ครับ รอด้วย รอด้วยโอ้โหเราวิ่งไม่ได้นะเกมนี้โคตรแย่ไม่เหมือนโปเกมอนนะ โปเกมอนเนี่ยคือกด spacebar แบบเร่งความเร็วโคตรโหด ฮะเพราะมันคือเกมพศสองพันห้าร้อยสิบห้าและนี่คือการกดบัก แปะแปะ แปะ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  แปะแปะ แปะแปะแปะ แปะแปะ แปะแปะ เกมนี้ผมไม่ได้ติดนะฮะแต่ว่าชอบเพลงเฉยๆใคร อะไรคือจุดจุด เด็กก็รู้อ่ะ พูดแบบนี้ก็รู้ดิ โอเคครับ โอเคนะครับ ฮัลโหลโอเคได้โทรศัพท์มาจากไหนวะ เติมเต็ม What เฮ้ย โอเคครับ โอเคอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ ว้าว ขอเช็คก่อนนะ เพิ่มไปที่สิบเลยเหรอโอเคได้เวลา เรียกว่าโดกันดีกว่า โด อ้าว ไม่ ยังไม่หมดเลยอ่ะ ไม่ทำอะไรเลย โอเคครับฟอกกี้เข้าโจมตีครับ คุยแป๊บ โอเคนะเด่นไหมครับเราจะเป็นหัวใจแบบนี้เราก็ต้องหลบหลีกเจ้าพวกนี้เนี่ย นะครับมาดิกระจอก S O สแปร์ รู้สึกว่าตรงนี้ โอเคครับแคสไปห้านาทีแล้วครับอย่างเฟรมเด็กจะตกนะ นี่แค่ด่านแปดบิตยัง ยังไม่เท่าเทอร์เรียนะ เทอร์เรียนี่ก็ค่อนข้างจะตกสุดนะโอ้โหจะโคมาจัง เออเข้าใจกดแซดดันแม่ง ฟ็อกกี้จู่โจม นี่เลย กบ วัดอะ ตาแปะ เออเออรู้รู้ ไอ้ชิบเป่งแล้วครับ ขอตัดได้ไหมเนี่ย เออ เห็นไหม หืม ชิบหาย ปึ๊บ ปึ๊บ รู้สึกว่าต้องขึ้นแบบนี้นะ นี่ใช่ไหม ขึ้น ไอเด็ก โอเค เดี๋ยวขอคัดเลยดีกว่า ไม่เอาดีกว่านะครับ เดี๋ยวเกมมันไม่ต่อเนื่องครับ ฟกคิดมันก็จู่โจมกันเยอะไป โอ้โห แมลงวันพิฆาตฉลาแหลง แสงแมลงวัน แมลงวันก็ยังโจมตีได้ แล้วทำไมไม่กินนะครับ มา ฟอกกิดมาก็มาเถอะ ออนกระจอก จอกรู้สึก โอเคครับ รู้สึกต้องขึ้นไปแบบนี้นะ เฮ้ย ไอ้นี่ โอเค ไปกันต่อ มันก็แหลกอะ แต่ก็ยังแคสได้นะ แต่เวลาสู้ เห็นไหม เห็นไหมครับว่ามันจะกระตุกหน่อยนึงนะ What the fuck สเปรย์ได้ตั้งแต่เริ่มเลยโคตรเทพ เกมมันกวนส้นมากเลย นะ เออ นะครับ เปลี่ยนเกมบ้างนะ เบื่อเทอราเรียนะ รู้สึกต้องขึ้นแบบนี้นะ อ่า ถูกด้วย อย่าตก พุดดิ้ง โห พุดดิ้งสเปรย์ สเปรย์ดิ โอเค จำได้ต้องแบบนี้ เอ้ย โอ้ ดีเลิศ ไอ้นี่สเปรย์ได้แต่เริ่มกูก็สเปรย์สิครับ จะ จะไม่สเปรย์ทำไมล่ะ เออ รู้สึกว่าต้องตรงนี้ไป อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ลืม แป๊บ ขอตัดได้ไหมอ่ะ ไม่เอาดีกว่า คือเจอนี่ นะครับ ก็อยู่ในช่วงเกมเมอร์ท้ายซอยเนี่ย ก็บ้านผมอยู่ท้ายซอย โอเคครับ เออ โอเคครับ มาดิ เกมไม่กวนอ่ะ แล้วกูก็เดินทางไกลด้วยนะ ไอเด็ก โอเค ฟอกกี้จู่โจม มาดิ ฟอก ฟอกอะไรก็เถอะ ฟอกหรือฟัก นะครับ เนี่ย นี่นะ ก็วันนี้ไม่มีเทอร์เรียมือถือนะ เพราะว่า คือนี่นะครับ ผมอยู่บ้านนะ จริงแล้วผมคือเพื่อนผมอะ ขี้แคสไปนะ เคกับแอลนะ นะครับผม ผมไม่ได้ไปนะ คือสิ่งที่เรียกว่าประชุมนั่นเอง เอาก็ไม่ได้ไปประชุมนะ ก็คือพ่อแม่เคแล้วก็แอลอะไรนั่นอะ แอลนะ ก็เขาก็จะปะเขาพาไปด้วยใช่ปะล่ะ แต่เนี่ยไม่ได้พาไปครับ ผมก็เลยต้องอยู่บ้าน คือผมอะ คือขี้เกียจ คือขี้เกียจอยู่นั่งรถไปทั้งวันเนี่ย สเปรย์ตัวหนึ่งเนี่ย แต่แต่แต่แนนโอ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนว่าเนี่ยไม่โดนหรอก ผมไม่หนีครับ ผมจะฟาร์ม ผมจะปั๊มตังค์ ปิ้วมาดิ โอ้โคตรกาก ขี้กรากเลย นะฮะหายไปสิบนาที สิบนาทีผ่านไปยังไม่ผ่านตรง ยังไม่ผ่านตรงนี้สักทีเลยนะครับ แม่ อย่าคิดเฟลนะครั้งเนี้ยร้องไห้ <gasps> ได้แล้ว คัดได้ไหม ขอคัด บ๊ายบาย ฟอกกี้จู่โจมผมกับ นี่แม่งเลย แม่ อุ้ยแม่งเอ้ยโดนแล้วว้ายไข่หน้า ฮิวก่อนแล้วกัน เพื่อความไม่ขายหน้า <laughs> เฮ้ย เกือบตก ถึงไหม เย้ ถึงด้วยนะฮะ ไปดีกว่า อ่านะครับ พุดดิ้งน้อยเนี่ย สเปรย์ก่อนเลยได้นะครับ โอเคครับ หินนี้มันจะกวนนะครับ เห็นไหมครับ หินไม่กวนมาก จากนั้นหินมันก็จะ หินกวนตีน อย่างเงี้ยแหละครับ อ่า นั่นเก่งมากเจ้าหินน้อย อย่ากวนตีกูละ อ่า เติมเต็มครับ เติมเต็มก่อน เติมเต็มนะครับ ถึงชื่อว่าเติมเต็มเนี่ย เติม อ้าว พร้อมนะครับ ผมจะนับหนึ่งถึงสามนะครับ ผมจะสู้กับไอ้เจ้าหมอนี่ ซึ่ง นะครับ โคตรยากนะ รับหนึ่งถึงสามอ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ ลืมไป ต้องคุยกัน หนึ่ง สอง สาม สู้แม่ง มาดิ ไม่กลัว ต้องตีแล้วอย่างนี้ สิบสามแดม I am right I am the นั่นเหรอ The Flash นะครับ หลบ หลบ ตื้อ สิบเจ็ด damage โอ้ไม่ทำอะไรด้วย ตื้อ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  เดี๋ยวถ้าเกิดเกมนี้ผมแพ้จบเมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีโหลดนะ แอป เฮ้ย มาแล้ว ขอแนะนำนะครับให้ตีครับ ตีมันจะง่ายกว่า โอเคนะครับตีมันจะหลบมันจะหลบหนีเร็วกว่า นะครับไม่ล่ะเสียเลือดด้วยเฟี้ยวปะล่ะ นะครับ ฮึบเฮ้ยหูเสร็จ กรูเออ โอเค เสียงเกมเบาไหมครับ ถ้าเสียงเบาเดี๋ยวผมพาหน้า รู้ รู้รู้หน้าตื่นโอ้โอ้โอ้ละโอเคไปสักทีนะยูวิ่งได้หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี ด้วยโคตรเฟี้ยว โอเคนะครับ แม่ไม่ได้ตายเลยไม่โดนสัก damage ไอ้กระจอกเนี่ย แป๊บแป๊บแป๊บ รู้สึกว่าต้องทำแบบนี้นะ pick all หรือ don't pick all วะ pick all นะ เอ้ยหลบหลบลุยหลบอุ้ยเร็วขึ้นเร็วขึ้น ไม่ใช่แล้ว don't pick all ครับ ไอ้ท่านี้เหรอท่านี้เหรออุ้ยอุ้ยแม่งอุ้ยแม่งอุ้ยแม่ง อุ้ยแม่งเอ้ยโอเคนะ don't pick all นะครับเป็นการเป็นที่ดีสุดเนี่ย พอเลี้ยวเออเออโอเคแม่แพ้ใจร้ายเนี่ย จะตายเพราะแม่งเนี่ยแหละโอเคแป๊บนึงนะ รู้สึกว่าทำนี่ปะ ลงไป โอเคครับผมเดาถูกครับ ของอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการสวมใส่เทพนะสวมใส่เทพกดตรงนี้เลย ดูซิตอนนี้ผมมีกี่ defense ไม่ใช่ อันนี้ครับมีสามยูดีมีมีสาม defense นะฮะ เป็นอะไรที่ดีเลิศนะฮะ ไปเลยเกียร์เปิด ปลดล็อกประตู แมปออกจากหลุม พิกออ เฮ้ยเฮ้ยแม่งอุ้ยอุ้ยโอ้ยเช็ดเทพ นะครับ อ่าเห็นไหมพิกออครั้งเดียวได้เลยสเปร์ได้ห้าโกไปเลย ตอนนี้มีสิบสี่แล้ว โอเค หน่อยไม่ขึ้นไปแล้วครับ นะครับ จริงๆเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นจาก Terraria มือถือเป็น Terraria นี่นะ Terraria ห้าห้านะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ประจนภัยในขนาดนั้นนะ อ่า เออไม่เดาไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไหนวะ โอ้เช นี่พิกออกนี่ เออ what โอ้ยไอไอท่านี้อ๋อไอท่านี้ใช่ไหมที่มันจะเด้งเร็วๆขึ้นสแปร์ เพราะผมเดาถูก เปิดให้หน่อยก็ได้ ยังไม่ใช่แน่อ๋อใช่ใช่ถูกละ มันจะอยู่ตรงนี้สินะ เปิดสวิช สวิชออน พิกออซี่ทำไมกูเจอที่บ่อยจังวะ เว้ยหนอน มันคือหนอนใช่ไหมมันคือหนอนใช่ไหมมันคือหนอนใช่ไหม ปึ๊บนะครับสำหรับคนที่เล่นสามรอบแบบ ดี เอ็น เหมือนเหมือนเดียวกันครับง่ายๆครับ ขวดนะโอเคครับ เราขึ้นไปหน่อยดีกว่า โอเคเจอแล้วโอเคครับ โอเคครับเติมเต็มสิ่งที่เรียกว่า เติมเต็มครับดูสิผมเล่นไปกี่นาทีสิบเอ็ดนาทีกันเลยทีเดียวเลย ไปครับ แต่ที่จริงแล้วผมทีนี้ โอเคนี่คือห้องของเธอเอารูปหัวด้วยนะ แม่แพะนะครับแม่ครับ แม่แพะหรือแม่ครับไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวเข้าห้องเราก่อนดีกว่าเนาะ เข้าห้องเราก็มีแค่นี้นะครับโอ้ ฟาวดี้นะฮะสำหรับคนที่เป็นแฟนเกมนี้เดี๋ยว เฮ้ยถังขยะใช่ไหม ใช่ด้วยถังขยะไม่มีอะไรที่จริงแล้วที่จริงแล้วถังขยะนะครับจะมีพวกเงินหรือพวกอุปกรณ์คิวต่างๆได้ ซึ่งค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียว นะครับ อ้าวหวัดดี yes นะครับเราจะฟังนะฮะ โอเคครับ คือผมจำไม่ได้นะ คือทอเรียกมันจะถามผมว่าคนอยากไม่รู้สิไอประโยคแรกผมจำไม่ได้ แล้วก็คือ I go home ไม่มีอะไรกับ I go home ครับต้องถามนะครับ เพราะเราตกมาโดยไม่รู้เรื่องนะครับ โอเคครับแป๊บนึงคันเนี่ย คันตรงเนี่ยอากา ร้อนนะฮะ เราขึ้นแล้ว รู้สึกว่า butterscotch pie ผมยังไม่ได้เหรอ นี่ไง butterscotch pie เฮ้ยเจ้าพายอ่ะ เจ้าพายอ่ะ เนี่ยไม่มีพายเลยอ่ะ อยากได้พายอ่ะ อยากได้พายสักชิ้นหนึ่งอ่ะ ฮัลโหล ขอเดียว ไม่มี ไม่มีเสียงส่งไปเดี๋ยวนะครับจะพูดเรียน ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคครับ เราจะลงไป The Flash เนี่ยทุย ไปกันต่อเลยครับ ไปกัน ไม่ ผมจะกลับบ้าน ผมจะกลับบ้าน บ้าน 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 สิ่งที่เรียกว่าโฮม ผมจะกลับบ้าน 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 ไม่ ถึงขั้นสุดท้ายไงกันละไม่สนใจหรอก จะกลับบ้านอย่างเดียว จะกลับบ้าน จะกลับบ้าน ก็จะกลับบ้าน ดึก มืดลง ตึกตึกตึก โอเค ทอเล่นจุดโจมเราต้องสเปรย์ จุดจุดจุด what the fresh อ้าวว้าว ว้าว ท่าเนี่ย แอทแทกมากนะ จุดจุดจุดสองจุดสองดับเบิล นี่ คือเคล็ดลับ ก็นะ เตอเตอมาสิ มาสิ ไม่สนใจ ไม่สนใจ ปึ๊บหลบ หลบ หลบ หลบลูกไฟ มันคือลูกไฟไม่รู้นะ ว่าใช่ลูกไฟป่ะนะ อ้าว นะครับ เฮ้ย นี่หลบ หลบ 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 เฮ้ย กับโดนเมื่อกี้นี่ หลบ อย่างดิจิตอล ปี๊บ โอ้ ท่าเหมือน เฮ้ย จะ จะท้องทอเรื่องทำไมล่ะ ไม่ ผมจะกลับบ้าน เอื้อ โดนไปสามแดม จริงเราต้องโดนหกนะ ลบ ตายแล้วกู เลยนะครับ โอเคครับ เราโดน damage ไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคนก็รู้นะครับว่าผมต้องโดน damage ไปเรื่อยๆ ครับต้องหยุดเดี๋ยวนี้นะ Go away ไม่ อ่า นี่ครับ คือเขาได้จะไม่โจมตีเรานะ ทำการอยู่เฉยๆนะฮะ โอ้สบายสบายนะกินน้ำแป๊บ แน่เดี๋ยวดูสิ่งน้ำหน่อย ไม่รู้คนได้ยินเสียงวะนะ โอเคมาแล้วครับ จับจับแปะ ก็สับเมอร์ซี่นะเมอร์ซี่ไปเรื่อยๆ เช็ดไว้ก่อน นะ จีไม่โดนน้ำ ไว้ช็อตก็ นะเกมเมอร์ท้ายซอยนะ โอเคครับ ครับ ยาวมากเลย อือหือ บ๊ายบายแม่ โอเคครับ Goodbye บ๊ายบายนะครับ คุณแม่ครับ ครับ โอเคครับ เราได้บัตเตอร์สกอตพายไหม ไม่ได้ด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยว เฟิร์บเฟิร์บเฟิร์บเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้านะครับ นะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และเกิดเห็นใจก็อย่าลืมกด subscribe ถ้ายิ่งกว่านั้นอีกก็กดอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับวันนี้ นะครับ บ๊ายบายครับ อย่าบ๊ายบายบาย สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ Undertale.